มีประหลาดตลอด มีแปลกๆตลอด แต่มันก็ดีนะ คือตรงที่ว่ามันแหวกแนว คือมันดูปุ๊บ อ๋อ อ๋อเนี่ย realme อะไรเงี้ย นดุจว่าแผนการตลาดของ realme เนี่ยแยบยลไม่น้อยเลยนะคะ หลังจากที่นี่ล่าสุดนะคะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ คนนี้เลยค่ะ คุณอั้ม พัชราภานั่นเอง โอ้โหสร้าง brand awareness มากขนาดไหนคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคนรู้จัก realme เยอะขึ้นแบบมหาศาลเลยดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการใช้คุณใหม่ดาวิกาหรืออะไรมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ดังแบบไม่รู้จะดังยังไงแล้ว คราวนี้มาเป็นคุณอั้ม พัชราภาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใครพูดว่าพรีเซนเตอร์ไม่สำคัญนะคะนะว่าคุณยังไม่ได้รักใครจริงๆนะคะ คนรักคุณอั้มเนี่ยก็เยอะมากๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า รอบนี้ดูเหมือน realme จะทำการบ้านมาดีจริงๆนะคะ ในเรื่องของสร้างการรับรู้ของแบรนด์หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า brand awareness นะคะหรือการรับรู้ของแบรนด์เนี่ยเฮ้ยทำการบ้านมาดีเหมือนกัน คราวนี้นะคะสาวกของ realme หรือว่าแฟนๆที่กำลังจะมาเป็น realme Family หรือแม้กระทั่งแฟนคลับของคุณอั้มเองก็ตามแต่นะคะ มาดูกันว่ามือถือ สอง รุ่นนี้ที่ออกมานะคะ realme 8 Series ทั้งรุ่น สี่ จี นะคะนี่สวยงามมาก แล้วก็รุ่น ห้า จี ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรบ้าง จะทำให้ชีวิตของทุกคนนั้นดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง สเปคคุ้มค่าคุ้มเงินที่จ่ายหรือเปล่า วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้กันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro บ้า ตอนนี้นะคะผู้ชมมือถือเนี่ยก็มีให้เราเลือกสรรกันเยอะแยะมากมายนะดุจว่านอกจากตัวของสเปคหรืออะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยความเสถียรในการใช้งานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ และการออกแบบนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ ขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยละกันนะคะนี่คือ realme แปด นะคะรุ่น สี่ จี สำหรับ realme 8 รุ่น สี่ จี นี่คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมมันช่างวิบวับเหลือเกินและบอกเลยว่าเจตนารมณ์หรือเจตจำนงเขาใช้คำว่าอะไร เอาเป็นว่าเป็นความตั้งใจของ realme ละกัน ที่นดุจเนี่ยเอาตรงนะลุ้นทุกรอบที่ realme ออกมือถือเลย ว่าเขาเนี่ยจะเอาฝาหลังแบบไหนเนี่ยมาใส่ <laughs> มีประหลาดตลอด มีแปลกๆตลอด แต่มันก็ดีนะ คือตรงที่ว่ามันไม่มันแหวกแนว คือมันดูปุ๊บอ๋อ อ๋อเนี่ย realme อะไรเงี้ย เฮ้ย คือมันแบบเขามีความตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนี้มากให้ดูชอบมากเลย คือพอมันให้ฝาหลังที่มันแบบแปลกๆมาปุ๊บ แล้วมันดันสวยเนี่ย เออ น่าสนใจ อ่ะ ไปดูกันชัดๆดีกว่านะคะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาด้านหลังนี่จะมีคำว่า Dare to Leap อยู่นะคะ แล้ววัสดุเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงที่เขียนว่า Dare to Leap กับตรงที่เป็น body ตัวปกติเนี่ยใช้วัสดุคนละอันกัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันทำยากนะคะ มันไม่ได้ขึ้นรูปเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นง่ายๆ มันมีการยิงแกะสลักสีสันเพิ่มเติมคือแบบเฮ้ยมันดูแล้วแบบมันดูสวยมาก ใครที่คิดว่าไม่สวยอยากไปดูตัวจริงสวยมาก แล้วก็ตัวความบางนะคะ รอบนี้ให้มาที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิล บางมากนะคะ แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม เบามาก ถ้าเทียบกันเนี่ยบอกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจจะกลายเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานของ Android แล้วก็จริง แต่แบต ห้าพัน ถ้าคุณผู้ชมไปดูซีรีส์ C ของ Realme เองก็ตามแต่เนี่ย มันยังมีความหนามากกว่านี้เยอะ แต่ตัวนี้เบาแล้วก็บางมาก เบา บางถือดีมาก เอาตรงเนี่ยตอน realme เจ็ด เนี่ยนดุจชมไปเยอะมากนะ realme เจ็ด ห้าจี เนี่ยชมไปเยอะมากๆ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาแบบดีมากเลย อันนี้แค่พูดเรื่องการออกแบบก่อนนะ ด้านหลังกล้องหลัง สี่ ตัวเขาคุณผู้ชมดู คือออกแบบมาได้สมมาตรมาก แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า หกสิบสี่ Quad Camera เนี่ยนดุจว่าวางตัวของฟอนต์ต่างๆออกมาได้ดูดี เอาตรงนดุจเป็นคนที่ไม่ชอบพวกกล้องหลังที่มันชอบทำกล้องให้มันดูสมมาตรแต่เป็นกล้องหลอกอะสมมุติว่ากล้องมี สาม ตัวใช่ไหมและอีกตัวหนึ่งอะเป็นกล้องไม่จริงอะแต่ว่าวงกลมไว้แล้วเขียน เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันดูแบบไม่หรูหราเลยนะคะแต่อันเนี้ยมันมีกล้อง สี่ ตัวแหละ แต่จะบอกว่าเออมันออกแบบมาได้ดูหรูหรามากพอมันประสานนะคะตรงตัว lens cover ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงตรงกล้องเนี่ยฮะตรงโมดูลกล้องทั้งหมดเนี่ยลงไปกับบนฝาหลังปุ๊บเนี่ยเออว่ะ มันเป็นมือถือที่สวยเกิน เอาเป็นว่าพูดตรงๆ แอบสวยกว่า realme ห้าจี จะโกรธไหมเนี่ย จริงๆ สวยกว่าจริงๆ คราวนี้มาดูรอบตัวขึ้นนิดนึงนะคะ ด้านล่างเนี่ยยังมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ให้เราอยู่ด้วยนะคะ มี ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงด้านซ้ายมือนะคะ มีถาดใส่ซิมซึ่งเป็น Triple Slot นะคะ ใส่ได้แบบ สอง ซิมกับอีก หนึ่ง Memory Card นะคะ เพิ่มได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ด้านบนมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน และด้านขวามือมีปุ่ม power แล้วก็ volume rocker นั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือการออกแบบของตัว Realme ตัวนี้ซึ่งดีไซน์นะดุดให้ สิบ เต็ม สิบ เลย เฉพาะดีไซน์นะสวยมาก แต่ไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าว่าเขามีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเนาะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นั่นเอง MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า เป็นชิปเซ็ตตัวแรงนะคะในกลุ่มของ MediaTek Series G ที่นำมาใส่ที่ไม่ใช่ ห้าจี เพราะถ้าเป็น ห้าจี ปุ๊บจะเป็นตัวของ Dimensity ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น Series G เนี่ยจะเป็นตัวแรงของทางฝั่ง สี่จี ที่ทำมาสู้กับ Snapdragon โดยตรงเลย และมันก็ทำได้ดีมากๆ ถ้าเทียบกันกับ จี เก้าสิบห้า MediaTek ภาพเมื่อก่อนนี้ลืมไปเลยนะคะ คราวนี้โอเค MediaTek Series G ทำได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันกับ Series P เออ Series P เนี่ยมันออกมากันนะคะ ก็เยอะเหมือนกันหลายๆ ยี่ห้อหลายๆ รุ่นก็ยังใส่อยู่ ก็จะเน้นในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ กราฟิกเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่ได้เลย คือเล่นได้แบบกลางเท่านั้น แต่ จี เก้าสิบห้า เนี่ยจะมีความแตกต่างนิดหนึ่ง คือมันไม่ใช่กลางธรรมดา มันไประดับสูงได้เลยนะคะ สูงเลย อาจจะไม่สูงที่สุดแต่ระดับสูงเนี่ยได้เลย ถ้าเทียบกันกับ Dimensity เนี่ยนดุจว่า Dimensity เนี่ยจะมีความไหลลื่นของการเล่นเกมมากกว่า แต่ไม่อยากให้มองว่าซีรีส์ G ตัวนี้มันจะด้อยไป เพราะซีรีส์ G ตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ยยังมากพอที่จะใช้คำว่าเกมเมอร์ได้ในระดับหนึ่งเลยละกัน โอเคไหมอืมด้วยโครงสร้างของเขาท่านผู้ชมที่เป็นตัวของ Octa Core แปด แกน แล้วก็ตัว จี พี ยู ของเขานะคะ เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม ซี สี่ นะคะ ทั้ง สอง ตัวนี้ผสานกันในการทำงานต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็คงเห็นที่ดูขึ้นแล้ว Mastertopia เนี่ยซีรีส์ P เล่นไม่ได้เลยนะคะ เปิดเข้าไปนี่ค้างเป็นเจ้าเข้าเลย แต่ว่าซีรีส์ G นี่คือเล่นได้เลยด้วยซ้ำมันจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นแบบ MediaTek ปุ๊บนี่เลือกให้เป็นเลือกตัว G ปุ๊บเนี่ยก็จะดูดีขึ้น ดังนั้นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเขาออกมาแบบ gaming นิดนึงเนี่ยน่าดูว่าไม่เกินจริงใช้ได้อยู่ โอเค ต่อมานะคะเป็นเรื่องของจอภาพนะคะจอภาพรอบนี้เนี่ยตอนนี้นะยุคนี้ณเวลานี้เนี่ยใครไม่ใส่จอแบบ Super AMOLED มาเนี่ยก็ถือว่าดูแล้วไม่ค่อยมีภาษีในการต่อสู้ในตลาดสักเท่าไหร่นะคะหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์มือถือต่ำกว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยเริ่มใส่ตัวของ Super AMOLED มาทั้งหมดแล้วใครครามจะไม่ใส่ก็คงจะไม่ได้มันจะสู้ไม่ได้นะคะรุ่นนี้ใช้จอ Super AMOLED ที่มีการดันความสว่างสูงถึง หนึ่งพัน nits นะคะความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็มี Touch Sampling Rate นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีตัวของ refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เท่านั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่ได้ซีเรียสกับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มากขนาดนั้นเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าผมขอจอสวยไว้ก่อนยังดีสักกว่าอันนี้ก็คือตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะคะนั้นเรื่องจอภาพตัวนี้สีสันสวยงามเอาไปดูหนังเอาไปเล่นเกมเนี่ยน่าจะมีความสุขมากกว่าจอ แอล ซี ดี ที่เฮิร์ตซ์จะเยอะแต่โปรแกรมรองรับก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าด้วยซ้ำแต่ไอความเป็นเฮิร์ตซ์มันจะมีความรู้สึกดีอย่างนึงเวลาที่เราแบบปัดแบบให้มันลื่นไหลแบบว่าปัดโชว์อะปัดชกเช้งเล่นเล่น Facebook เออเล่น Facebook เล่นเว็บไซต์อะไรเงี้ยเวลาปัดมันเนียนตามากแต่สีสันมันก็สำคัญเหมือนกันนั้นนดุจคิดว่าอยู่ที่คนชอบแหละแต่ถ้าเป็นนดุจนะนดุจเลือกจอ โอ แอล อี ดี ไว้ก่อนถ้าเป็นเรานะเพราะเราแบบเสพติดจอ โอ แอล อี ดี ไปแล้วอะ ต่อมานะหน่วยความจำภายในนะคะให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด อันนี้ก็ให้มาเยอะดี โดยหน่วยความจำภายในเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะคะแล้วก็ตัว แรม เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะคะตัวแบตเตอรี่นะคะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็รองรับชาร์จเร็วเนี่ยแบบ สามสิบ วัตต์ Dart Charge นั่นเอง คราวนี้มาต่อที่เรื่องกล้องถ่ายภาพบ้างนะคะ กล้องถ่ายภาพนะคะสี่ตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ กล้องหลังเนี่ยเริ่มต้นจากเซ็นเซอร์หลักก่อน หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ตัวนี้ค่า F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า รองรับตัวของ Quad Bayer ด้วยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ่ายที่แสงน้อยก็คือสว่างขึ้น Ultra Wide นะคะ แปด ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ค่า F อยู่ที่ สองจุดสองห้า ใส่เลนส์ macro มาให้นะคะ macro lens เนี่ยระยะ สี่ เซนติเมตร แล้วก็ใส่ Black and White Portrait มานะคะ ตัวนี้จะเพิ่มสีสันเพิ่มการตรวจจับแสงต่างๆ ให้ดีขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นรุ่นที่ใส่ฟีเจอร์กล้องถ่ายภาพมาเยอะกว่าที่คิดมากเลยทีเดียวนะคะ สิ่งแรกที่เขาใส่มานะคะเขาเรียกว่า tilt shift นะคะ tilt shift เนี่ยก็คือคล้ายๆกับการที่เราถ่ายภาพแล้ว มันจะมีการเบลอแบบว่าบนล่างเป็นแนวทะแยงหรือแนวตรงก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะเอียงกันนะคะเขาบอกว่า tilt shift เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวที่ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยดูหรูหราขึ้น ถ่ายออกมาแล้วมันดูเน้นนะคะโฟกัสตรงกลางได้มากขึ้น สวยงามขึ้น ก็เป็นลูกเล่นการถ่ายรูปที่ตัว realme 8 ตัวนี้เขาใส่มา tilt shift ตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาที่ทาง realme ใส่มาเนี่ยเขาเรียกว่า Starry Mode นะคะหรือว่าโหมดถ่ายดวงดาวอ๋อเดี๋ยวนี้ก็ใส่มาแล้วนะคะก็ให้เราถ่ายดวงดาวได้อย่างสวยงาม รอบนี้นะคะทางด้านของ realme ยู ไอ ที่อัปเดตขึ้นมาใหม่เนี่ยก็มีการใส่ตัวของลูกเล่นนะคะในการถ่ายรูป Portrait คุณเข้าโหมด Portrait ปุ๊บกดฟิลเตอร์ปุ๊บจะเจออยู่ สาม อย่างตัวใหม่ อย่างแรกเรียกว่า Dynamic Bokeh นะคะ อย่างที่ สอง เรียกว่า Neon Portrait นะคะแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเรียกว่า เอ ไอ Color Portrait ก็เป็นตามตัวอย่างที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นที่ดูขึ้นให้เลยนะคะความเป็น Neon Portrait เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่ามันมีแบบเหมือนกับการเล่นสีสวยๆใช่ไหมให้มันมีความสวยงามคือมันได้ลูกเล่นอีกแบบหนึ่งที่สวยจริงๆนะคะก็ลองเล่นกันดูนะคะสามตัวนี้คือตัวใหม่ที่ใส่เข้ามาในตัวกล้องก็คือฟีเจอร์เยอะมากก็ฟีเจอร์เยอะไปไหนเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังคงใส่ฟีเจอร์ของ Dual View Video มาให้เราเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะก็คือการถ่ายรูปเราไปด้วยถ่ายข้างหลังไปด้วยนะคะและกล้องหลังเนี่ยมันมีระบบกันสั่นนะคะ Ultra Steady ดังนั้นเวลาที่เราถ่ายวิดีโอไปกับกล้องหลังเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยไอวิวข้างหลังนี่นิ่งกริบเลยแต่ข้างหน้านี่มีสั่นหน่อยนะแต่ว่าก็เป็นลูกเล่นที่ใส่มาให้กับตัวนี้นะคะมี Ultra Macro แล้วก็มีโหมด Movie นะคะตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการเหมือนกับถ่ายหนังนะคะเซตให้มันเป็นแบบ Full Screen นะคะเหมาะกับปัจจุบันมากขึ้นนะคะปรับค่า Speed Shutter ต่างๆได้นะคะถามว่าพวกนี้สำคัญยังไงคือไอ้พวกการปรับค่า Speed Shutter ปรับค่า ไอ เอส โอ เนี่ยมันจะมีผลต่อการที่เวลาคุณไปถ่ายรูปที่มีแสงทับซ้อนบางคนแบบเจอหลอดไฟปุ๊บทำไมกระพริบจังเลยพี่เอาคุณปรับสิปรับ Speed Shutter ไหมปรับ ไอ เอส โอ ไหมปรับ White Balance ไหมให้มันสวยงามขึ้นตามสีสันที่เราต้องการนั้นมันก็เหมือนกับการถ่ายวิดีโอโหมด manual นั่นเองทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันดูแล้วก็คือล้ำขึ้นไปกว่าคนอื่นนั่นเองอืมนดุจว่านดุจชอบอยู่นะส่วนการถ่ายวิดีโอนะผู้ชมจะถ่ายได้สูงสุดเนี่ยคือ โฟร์ เค นะคะแล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยจะได้แบบ หกสิบ เฟรมนะคะแล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะไม่สามารถถ่ายแบบ หกสิบ เฟรมได้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าจัดเต็มเรื่องกล้องอย่างเห็นได้ชัดมากๆแต่ว่าพ่วงมาด้วยว่าเรื่องจอภาพก็ดีด้วยก็เลยรู้สึกแบบอืมรอบนี้ดูเหมือนรุ่นนี้ทำการบ้านมาค่อนข้างดีที่เหลือคุณผู้ชมก็มารอลุ้นเฉยๆว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่แค่นั้นเองสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะคะ realme แปด ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะออกไปต่อสู้กับหลายๆเจ้านะคะในตลาดได้ค่อนข้างดีนะคะจอภาพที่ดีแบตเตอรี่เยอะมีชาร์จเร็วนะคะชาร์จเร็วที่ก็สามสิบวัตต์ตัวกล้องเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ใส่ฟีเจอร์มาเนี่ยไม่แพ้นะคะหลายๆเจ้าในตลาดเช่นกันก็ดูแล้วน่าสนใจคราวนี้ก็เหลือว่าราคาจะเท่าไหร่แค่นี้นะคะมาลุ้นกันว่าเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว realme แปด ห้า จี กัน ในมือนั่นคือ realme 8 ห้าG นะคะ ตัวนี้นี่แบบว่า การออกแบบนี้ดูบอกเลยว่ามันคล้ายๆกับตัวนั้น แต่มันดูแบบ basic คือมัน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 ไม่เชิงแบบไล่สีนะคะแต่มันเหมือนพลาสติกสีเดียวที่มันแบบเงาเงาแทน อืมประมาณนี้ เริ่มต้นจากดีไซน์นะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ แปดจุดห้า มิล น้ำหนักเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม นั้นเราจะเห็นเลยว่ามันเบานะคะทั้งตัว realme 8 แล้วก็ realme 8 ห้าG ด้วย แต่ realme 8 ตัว สี่G เนี่ยมันถือจับได้ง่ายมากจริงๆ คือด้วยความที่มันบางพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยฝาหลังเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้นะที่มันเป็นสีเดียวเนี่ยมันเกิดจากการออกแบบโดยภาพยนตร์ Fast and Furious ใช้เส้นแสงไฟหน้ารถเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงจนเกิดเป็น Dynamic Speed Light เพื่อสร้างโครงสร้าง Dynamic ของแสงเมื่อตกกระทบไปยังสมาร์ทโฟน อืม สำหรับเรานะเอาตรงนั้นดูไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับมันเท่าไหร่แต่แต่ว่ามันมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สวยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูค่อนข้าง basic แต่ว่าเหมือนยุคนี้คนเขาชอบอะไรที่มันดู basic แบบนี้ปะแบบสีเดียวอ่ะก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีได้ สีที่มีสองสีให้เลือกคุณผู้ชมมีสี Super Sonic Black นะคะตัวนี้แล้วก็มีตัวของ Super Sonic Blue ที่อยู่ในมือนดุจเนี่ยเขาบอกมีการชุบ Indium High Gloss นะคะเพื่อให้เกิดความเป็นประกายด้วย แต่เรื่องความสวยงามนี่มัน มันห้ามกันไม่ได้จริงนะคุณผู้ชมว่าแบบใครจะชอบอะไรนะฮะคืออันนี้ดูชอบแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้อ่ะเออคนเรามันต้องชอบไม่เหมือนกันชอบเหมือนกันเราก็กินผัดกะเพราจานเดียวกันทั้งประเทศแล้วสิใช่ไหมเออนั้นๆตามนี้นะโอเคลุยต่อด้านล่างคุณผู้ชมมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า เหมือนกันนะคะมี Type C มาให้กับเรานะคะด้านซ้ายมือนะคะมีถาดใส่ซิมที่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์นะคะสองซิมกับหนึ่งเมมด้านบนไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอ้าวงงเหมือนกันด้านขวามือนะคุณผู้ชมมีปุ่ม power ที่ใช้คู่กับ finger scanner นะครับก็คือตัวของสแกนลายนิ้วมือนะคะที่สามารถปลดล็อกได้เวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นเองหน้าจอด้านหน้านะคุณผู้ชมออกแบบมาตัวนี้เป็นจอแบบ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะเป็นจอแบบ Full เอช ดี และภายในจอนั้นเป็นแบบ แอล ซี ดี นั่นเองนะคะก็ง่ายๆก็คือใครอยากได้ที่ Hertz เยอะหน่อยเนี่ยก็มาเลือกตัวนี้นะคะที่จอเนี่ยเป็น แอล ซี ดี แต่ว่าเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็น แอล ซี ดี ที่สีสันค่อนข้างดีแต่จะดีเท่า โอ แอล อี ดี ไหมก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าพูดอย่างนั้นก็คงจะดูโกหกเกินไปแต่นั่นดูไป search มาเจอว่าตัวนี้นะคะสามารถดัน brightness หรือว่าความสว่างเนี่ยสูงสุดได้ที่ หกร้อย nits ดังนั้นจะเป็น แอล ซี ดี ที่จะสามารถต่อสู้กับแสงแดดได้ในระดับที่ดีของ แอล ซี ดี ย้ำ แอล ซี ดี นะคะถ้าเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยมันดันขึ้นหลัก แปดร้อย พันหนึ่งหมดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หกร้อย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเป็นจอที่โอเคถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของคนที่อยากได้ ห้าG นะคะแล้วก็ refresh rate เยอะหน่อยแต่ว่าตัวจออาจจะสีสันไม่ได้คมมากเท่ากับตัว สี่G สักเท่าไหร่เอาว่าหลายๆคนก็มีตัวเลือกที่แตกต่างกันไปก็ลองคิดดูเพื่อใครอยากใช้ ห้าG ก็ตัวนี้ก็ได้โอเค ต่อมาคือเรื่องของหน่วยประมวลผลนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น ห้าจี ฉะนั้นซีรีส์ที่เป็นตัว G เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะคะ รอบนี้ขยับมาใช้ตัวของ Dimensity เจ็ดร้อย ยู แต่จริงๆแล้วนดุจเองก็มีคำถามเหมือนกันว่า เนื่องจากว่าตัวเก่าเขาเนี่ย realme เจ็ด ห้าจี เนี่ยมันเป็น Dimensity แปดร้อย ยู ตัวนี้นะกลับมาเป็น เจ็ดร้อย refresh rate ของจอเนี่ยก็ลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยเหลือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องลุ้นเลยลุ้นในเรื่องของราคาว่าจะเปิดออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ก่อน เพราะว่าสเปคมันแอบดูน้อยกว่าตัว realme เจ็ด ห้าจี เหมือนกันนะคะ การใช้งานนะคะของตัว MediaTek ตัวนี้เนี่ยความแรงการเล่นเกมต่างๆเนี่ยนดุจได้ลองทำการทดสอบนะคะกับเกมค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเนี่ยก็เล่นได้ดีนะคะดีเอาตรงมันมันมีความใกล้เคียงกับซีรีส์ จี เก้าสิบห้า เหมือนกัน สองตัวเนี้ยอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่นดุจว่า Dimensity เนี่ยมันแอบดีกว่าอยู่นิดๆในเรื่องของรายละเอียด ในเรื่องของความนิ่งต่างๆ ในการใช้งานอะไรแบบเนี้ยที่บอกว่ามันนิ่งกว่าหรืออะไรกว่าเนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้งานเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ จี เก้าสิบห้า เนี่ยจะมีความแรงที่ดูแล้วอาจจะเหนือกว่าตัว ห้าจี นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นเองไม่เยอะนะคะนิดเดียว แต่ว่า เจ็ดร้อย ยู เนี่ยมีตัว U ข้างหลังเนี่ย Ultra Power Saving แน่นอนนะคะก็คือตัวประหยัดพลังงานเนี่ยตัวนี้กินไฟน้อยกว่า สถาปัตยกรรมเนี่ยก็ลงมาที่ เจ็ด นาโนเมตร ดังนั้นการควบคุมไฟดีกว่า แบตเตอรี่ดีกว่า การใช้งาน ห้าจี ของเครื่องนี้เมื่อนำออกไปใช้ข้างนอกกับตัวอื่นๆ ก็จะดีกว่าตัว ห้าจี ที่มันแบบอาจจะกินไฟเยอะกว่านี้ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันดูชัดเจนมากว่าจุดมุ่งหมายในการขายของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะชัดเจนว่าตอบโจทย์คนที่อยากใช้ ห้าจี แต่ว่า Standby แบตเตอรี่ได้นาน ส่วนเกมนั่นดูบอกเลยว่ามันมันห่างกันนิดเดียว คือนั่นดูว่า จี เก้าสิบห้า มันดีกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองในการเล่นนะคะ แต่ว่าภาพรวมในการประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้มันจะแบตเตอรี่จะค่อนข้างอึดกว่า ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ ห้าจี นะมันก็จะยิ่งอึดกว่าเข้าไปอีกเหมือนกัน ดังนั้นจุดขายของตัวนี้จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันว่ามันจะมีตัวไหนอีกให้เป็นจุดตัดสินใจว่าอยากจะเลือกตัวไหนเนาะหน่วยความจำภายในนะคุณผู้ชมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก แรม แปด นะคะ เป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง แล้วก็แรมเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะคะ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยลดลงมานะคะเหลือ สิบแปด วัตต์นะก่อนที่เราจะไปเรื่องกล้องกันเนี่ยเรามาพูดกันถึงสเปคที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้ก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนตัวนี้จะมีภาษีที่มันน่าสนใจ คือตัวนี้มันจะขายแนว ห้าจี เลยเท่าที่ลองดูนะ มันมาแนวแบบเออฉันจะใช้ ห้าจี อ่ะแล้วก็แบบฉันจะแบบประหยัดแบตเตอรี่กว่าชาวบ้านเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แล้วก็มีการออกแบบที่เขาบอกว่าไอตัวขอบโค้งๆตรงกระจกเนี่ยคือตรงกระจกรอบตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีความทนทานมากกว่าตัว สี่จี นิดนึงคือเขาหล่อด้วยตัวของ micro crack หรือว่าตัวที่เอาไว้กันรอยแตกเล็กๆ เพื่อทำให้กระจกของเรามันแตกได้ง่าย คือเอาตรงๆมันเหมือนมันแบบมันดูทนทานกว่าจริงนะคือจับปุ๊บเนี่ยมันดูแข็งแรงกว่าดูทนทานกว่าตัวนี้มันบาง บางๆหน่อยดูพรีเมียมหน่อยนะคะตัวนี้มันจะดูแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแล้วก็ขายแนว ห้าจี อาจจะอยู่ประมาณเนี้ยนะเพราะถ้าดูจากสเปคอื่นเนี่ยเปิดเรื่องกล้องมาเนี่ยตัวนี้กล้อง สี่สิบแปดนะคะตัวนี้กล้อง หกสิบสี่นะนั่นดูมองว่าตัวนี้มันกล้องมันก็ความละเอียดก็น้อยกว่าเหมือนกันนะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องกล้องนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้างกล้องหลังท่านผู้ชมให้มาทั้งหมด สี่ ตัวเหมือนกันนะคะประกอบไปด้วยกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็กล้องเนี่ยตัวนึงนะคะจะมีกลมๆเหมือนกันเนี่ยที่เราพูดเอาไว้เห็นไหมคะมันจะมีเหมือน เอ ไอ ตัวนั้นมันไม่มีกล้องนะคะมันทำมาให้สมมาตรกันเฉยๆอีกตัวนึงเนี่ยเป็น Portrait Lens นะคะ Black and White อีกตัวนึงเป็น Macro Lens ระยะ สี่ เซนแล้วก็เครื่องนี้ไม่มี Ultra Wide คือ รุ่นนี้ไม่มี Ultra Wide ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าไอ้ต้องมารอรอลุ้นราคากันนิดหนึ่งว่าจะได้ที่เท่าไหร่ กล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะคะเหมือนกันเลยกับตัว realme 8 สี่จี เนี่ยให้มาเหมือนกันนะคะ ส่วนฟีเจอร์ของกล้องนะคะ ตัวนี้งานวิดีโอเนี่ยก็อัดได้นะคะ สูงสุดที่ตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คืออัด โฟร์ เค ไม่ได้อัด หกสิบ เฟรมไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวเพิ่มเติมนะคะในตัวโหมดอื่นๆเนี่ยทั้งโหมดตัว Dual View Mode ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็โหมด Movie ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ตัวฟิลเตอร์เนี่ยที่เป็นตัวเดียวกับที่ตัวของ realme 8 สี่จี มีอย่างเช่นตัว Dynamic Bokeh Neon Portrait หรือว่าจะเป็นพวก เอ ไอ Color Portrait ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวเรารอลุ้นราคาเลยแล้วกัน realme 8 5G ตัวนี้เนี่ยจะราคาที่เท่าไหร่เพราะว่าได้ดูเองไม่ทราบเลยส่วนตัวอย่างภาพถ่ายนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนิดนึงแล้วกันนี่ก็จะเป็นตัวอย่างภาพถ่ายนะคะจากตัวเครื่องนะของ realme 8 5G ตัวนี้นั่นเองนะคะก็ได้ดูว่าก็ทำได้ตามมาตรฐานของ Realme นะก็คือกล้องมันก็สวยของมันอยู่แล้วอะนะคะเพียงแต่มันอาจจะไม่มีลูกเล่นอะไรที่อาจจะดูพิเศษสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ สรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเกือบครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็คงจะรู้แล้วว่าตัว Realme ตัวที่เป็นตัว สี่จี เนี่ยดูสเปคจะดูอลังการงานสร้างกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันยังไงจะต้องมารอลุ้นราคากันนะคะส่วนตัว realme 8 นะคะตัว ห้าจี ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นคนที่ต้องการใช้ ห้าจี เป็นหลักแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ได้มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามีระบบสลับ สี่จี ห้าจี ให้อัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ดูลองใช้ดูทั้งสองเครื่องนะเออไอตัวนี้มันก็อึดกว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ไหมนะดูเปลี่ยน wallpaper ด้วยสวยไหม อเห็นไหม สวยงามนะอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะทำได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าสีดำตัวนี้มันดำดำโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราคงทิ้งรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะนี่คือ realme 8 แล้วก็ realme 8 5G ในทั้งสองตัวนี้นะคะคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากกว่ากันแต่ถ้าถามนดุจนะนดุจว่า ห้าจี สำหรับนดุจอาจจะยังไม่ได้แบบตื่นเต้นขนาดนั้นนดุจชอบตัวนี้มากกว่าแต่คุณผู้ชมชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถบอกนดุจได้นะเพราะว่าเราต่างก็ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันก็ได้นะคะก็ลองเลือกซื้อดูตามที่ต้องการละกันนะคะเราวันนี้รายการของเราลำลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยว่าวันนี้คลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะฮะไม่มากก็น้อยเชื่อว่าวันนี้ได้พูดออกไปกันค่อนข้างเยอะนะคะก็พยายามรักษาเวลาให้ได้มากที่สุดนะคะตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย